พูดถึงเรื่องรถค่ะ
ครับ
รัฐบาลกำหนดให้ธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์เป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญา มุ่งหวังช่วยให้ประชาชนที่เช่าซื้อยานพาหนะได้รับการคิดดอกเบี้ยที่เป็นธรรมค่ะ เรื่องนี้คุณทิพานันท์สิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ท่านก็ได้พูดถึงกฎหมายใหม่เพื่อประชาชนที่จะมีผลบังคับใช้ในเดือนมกราคมนี้ และก็เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ นั่นก็คือประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญา เรื่องการให้ธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์ เป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
รวมถึงพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ฉบับที่ ยี่สิบสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าด้วยเรื่องหุ้นส่วนบริษัท ซึ่งกฎหมายทั้งสองฉบับนี้นะคะ ท่านบอกว่าจะช่วยให้ประชาชนที่เช่าซื้อยานพาหนะต่างๆได้รับการคิดดอกเบี้ยที่เป็นธรรมกว่าเดิม
อืม อา
นะคะขณะที่ผู้ประกอบการและผู้ทำธุรกิจจะได้รับประโยชน์ด้านการอำนวยความสะดวกในการประกอบธุรกิจค่ะ ทั้งนี้การปรับปรุงกฎหมายให้ทันสมัย เป็นแนวทางที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ให้ความสำคัญและติดตามให้มีการดำเนินการปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่อง และเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกคนในสังคมค่ะ